พระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบสี่ ดูเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะทรงทิ้งโลกให้ร้าง และทำให้มันย่อยยับ พระองค์จะทรงทำลายพื้นผิวของโลก ทำให้ผู้อยู่อาศัยกระจัดกระจายไป ทุกคนจะเหมือนกันหมด ไม่ว่าประชาชนหรือปุโรหิต ไม่ว่านายหรือบ่าว ไม่ว่านายหญิงหรือสาวใช้ ไม่ว่าผู้ซื้อหรือผู้ขาย ไม่ว่าเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ ไม่ว่าผู้ยืมหรือผู้ให้ยืม โลกจะว่างเปล่า และยับเยินอย่างสิ้นเชิง องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ โลกก็เหือดแห้งและโรยรา พิภพก็ซบเซาและเหี่ยวเฉา ผู้สูงศักดิ์ของโลกก็อ่อนระโหย โลกนี้สกปรกโสมมเพราะผู้คนที่อยู่ในโลก พวกเขาไม่เชื่อฟังบทบัญญัติ ละเมิดกฎเกณฑ์และฝ่าฝืนพันธสัญญานิรันดร์ ฉะนั้นคำสาปแช่งจึงล้างผลาญโลก ชาวพิภพต้องรับโทษความผิดของตน ฉะนั้นผู้อาศัยอยู่ในโลกจึงถูกเผาผลาญและรอดชีวิตอยู่ไม่กี่คน เหล้าองุ่นใหม่ก็เหือดแห้ง และเถาองุ่นก็เหี่ยวเฉา บรรดาผู้ให้ความบันเทิงได้แต่โอดครวญ เสียงสนุกสนานร่าเริงของรัมมนาเงียบไป เสียงบันเทิงยุติลง เสียงพิณไพเราะก็เงียบไป ไม่มีการจิบเหล้าเคล้าเสียงเพลงอีกแล้ว สุราก็ขมแก่ผู้ดื่ม นครอันล่มจมก็เริดร้าง ทางเข้าบ้านทุกหลังถูกปิดไม่ให้ใครเข้า ตามท้องถนน ผู้คนร้องหาเหล้าองุ่น ความยินดีกลายเป็นความหม่นหมอง ความรื่นเริงบันเทิงใจถูกกำจัดไปจากโลก นครนั้นตกอยู่ในสภาพปรักหักพัง ประตูเมืองถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โลกและชนชาติต่างๆจะเป็นเช่นนั้น เหมือนต้นมะกอกที่ถูกฟาด หรือเหมือนเศษเล็กเศษน้อยที่ยังเหลืออยู่หลังเก็บองุ่น คนหยิบมือที่เหลือจะโห่ร้องอย่างชื่นบาน และจะประกาศพระบารมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากแถบตะวันตก ดังนั้นคนทางตะวันออกจงถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จงเทิดทูนพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล บนเกาะต่างๆในทะเล จากสุดโลก เราได้ยินเพลงขับร้องว่า พระเกียรติสิริจงมีแด่องค์ทรงธรรม แต่ข้าพเจ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าหมดแรง ข้าพเจ้าหมดแรง วิบัติแก่ข้าพเจ้า มีคนคิดคดทรยศ และก่อการกบฏ ชาวโลกเอ๋ย ความสยดสยอง หลุมพราง และกับดักคอยท่านอยู่ ใครก็ตามที่เตลิดหนีเมื่อได้ยินเสียงสยดสยองจะตกลงในหลุมพราง ใครก็ตามที่ปีนออกมาจากหลุมพราง จะติดบ่วงแล้ว ประตูน้ำของสวรรค์ก็เปิดออก รากฐานของโลกถูกเขย่า โลกทลายล่มจม แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ถูกเขย่าสั่นคลอน โลกโซซัดโซเซเหมือนคนเมา มันพเยอพยาบเหมือนเพลิงกลางพายุ โทษกบฏของโลกหนักหนาสาหัส จนทำให้มันล้มลง และไม่อาจลุกขึ้นได้อีกเลย ในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษ บรรดาอำนาจในฟ้าสวรรค์เบื้องบน และบรรดากษัตริย์ในโลกเบื้องล่าง พวกเขาจะถูกคุมตัวรวมกัน เหมือนนักโทษที่ถูกขังไว้ในคุกใต้ดิน พวกเขาจะถูกจองจำไว้ และหลังจากนั้นหลายวันก็ถูกลงโทษ ดวงจันทร์จะอับแสง ดวงอาทิตย์จะอดสู เพราะพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะทรงครอบครอง เหนือภูเขาซิโยนและในเยรูซาเล็ม และทรงครอบครองด้วยพระเกียรติสิริต่อหน้าเหล่าผู้อาวุโส